มาซื้อทุกคนนะ
ผมก็มานะครับที่วิทยาลัยนะครับ อาชีวะเนาะนะฮะ ก็เข้ามานะครับ ตอนนี้ ไม่ค่อยมีคนนะครับผม
ไม่มีคนซื้อ
ไม่มีคนซื้อ <laughs> นะครับ
ถ่ายเด้อ บ่อยากเข้ากล้องปานใดเด้อ ไปอะต้องหัวหน้า
จุดนี้นะครับที่โรงเรียนเนาะนะ FC นะครับผม แต่ว่าของผมเนาะนะฮะ ขายได้ชุดหนึ่ง ชุดเดียวเองนะครับ เหลืออีกเจ็ดชุดนะ FC จะขายหมดไหมเนี่ยนะครับ ที่โรงเรียนนะครับผม เดี๋ยวด้านผมไม่รู้จักโรงเรียนเนาะ แต่ว่านะครับ จะมากับพี่เขาเนาะ วันนี้ก็จะมานะครับ ให้ดูสายเนาะนะครับ ว่าจะไปสายไหนนะครับผม เอาของลงจุดไหนนะฮะ มีอะไรบ้างที่เจ้าของลงนะ นะฮะ โอเคนะ พรุ่งนี้ก็ไปเดี่ยวๆ เลยนะครับ FC ลุยกันต่อนะครับผม นะครับ ก็มาจุดนี้นะฮะ FC นะฮะ ผมก็จะเดินขายตรงตลาดเนี่ยนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็ออกต่างอำเภอเนาะนะฮะ ต่างหมู่บ้านนะครับผม ครับ ก็ขายได้แล้วนะ อีกหนึ่งถุงนะ FC เราก็จะเดินขายต่อไปนะครับ FC เส้นทางนะครับ ยาวไกลฮะ จะเดินไปเรื่อยๆ เลยครับ พี่เขาก็เดี๋ยวก็ออกมานะ ไปแล้ว อากาศก็ร้อนนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นความท้าทายเนาะนะครับ อีกอาชีพหนึ่งนะฮะ เราก็ขายไปเรื่อยๆ นะครับ วันนี้ก็แปดถุงเนาะนะ FC นะครับ แปดถุงก็ไม่ถึง 14 นะฮะ ก็ไปต่อนะฮะผม เปรี้ยววะครับ เรากลัวหมานี่แหละนะครับ FC จะกัดกูไหมเนี่ย อันนี้หมาอยู่แบบเสียวมากเลยอะ ไปต่อนะฮะ FC จะขายได้ไหมนะฮะ จะขายหมดไหม ลุยนะฮะ มาครับ ก็มาอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่จะได้ส่งนะครับ นมเปรี้ยวดีไลท์ สวัสดีครับ นี่นะฮะ แต่ละจุดเนาะ แต่ละร้านค้าก็ถังใหญ่มาก็จะส่งแบบนี้นะครับผม ต้องดูจำนวนนะฮะ เดี๋ยวบอกเหลือเท่าไหร่นะฮะ ลูกค้าจะเอาเท่าไหร่นะครับผม ก็มาอีกจุดหนึ่งนะครับผม ก็จะส่งตามร้านค้าเนาะนะครับ FC นะครับ ก็ที่แรกนะครับ เข้าไปดูจำนวนนะครับ ขาดเท่าไหร่นะฮะ ยกจะเดิน เก็บแพ็คไว้นะฮะ
เป็นแค่ประเภท บ้านนาเหล่าคำ
บ้านนาเหล่าคำนะครับ จุดนี้
ตำบลนาข่า
ตำบลนาข่านะฮะ ก็มาส่งจุดนี้นะครับ อันดับต่อไปนะครับ เราก็จะไปบ้านดงหยวน
ดงหยวด
ดงหยวด
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
นี่นะร้านนึงนะ
นี่ร้านครับ นี่ก็อีกร้านหนึ่งนะฮะ ที่ผมว่าต้องมานะครับผม อันต่อไปนะฮะ เดี๋ยวจะเดินนะครับ ต่อไปนะฮะ ขายนะครับผม จุดหนึ่งนะฮะ ร้านหนึ่งนะครับ FC นะครับ ทางเข้าบ้านนาข่านะครับผม นี่ก็คือตลาดอาข่าเนาะนะครับผม อันนี้แหล่งรวมนะครับ ผ้าไหมนะฮะ FC ผมจะเข้ามาขายตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมได้ไล่ขายหมดแล้วแหละนะครับผม ก็ยังขายไม่ได้นะฮะ ว้าว นี่นะฮะ นี่ผ้าไหมสวยๆ อันนี้เป็นของเก่านะเนี่ย อันนี้เป็นพวกขันเงินขันทองนะ ว้าว นี่ โอ้ ของเก่าเลยนะ อันนี้ก็คือแหล่งรวมของเก่านะ FC มีขันโตกขันอะไรนะฮะ เออ อันนี้ผ้าไหม ไปข้างหน้านะฮะ ซอยนี้ผมผ่านมาแล้ว ร้านไอติม เราจะไปข้างหน้ากันนะ FC ไม่รู้ ดูสินะครับ จะขายได้ไหม <laughs> อ่ะ ลุย นะฮะ ก็เป็นแหล่งรวมผ้าไหมผ้าฝ้ายนะ FC ว้าว นมเปรี้ยวโยเกิร์ตไหมครับ ชุดละ 100 นะครับผม นี่ว่าเสื้อสวยมากเลย อ่ะ ว้าว สวยๆ ผ้าไหมผ้าฝ้ายนะครับ บ้าน ไม่รู้เลยฮะ เราจะขายได้ไหม <laughs> นมเปรี้ยวโยเกิร์ตนะครับผม เอาไหมครับ นมเปรี้ยวโยเกิร์ตไหมครับ ชุดละ 100 บาทนะครับผม นะฮะ นี่ครับ กระเป๋าสวยมากเลย ว้าว เปรี้ยวโยเกิร์ตไหมครับ ชุดละ 100 บาทนะครับผม เปรี้ยวโยเกิร์ตไหมครับ ครับผม รับไหมครับ ครับผม อ่ะ ตลาดมันยาวไปนู่นนะ FC โอ้ อันนี้ร้านของเก่าเนาะ นมเปรี้ยวโยเกิร์ตไหมครับ ถุงละ 100 บาทครับ ไปต่อ ดูสินะครับ สองถุงนี้จะขายได้ไหม อ่ะ นมเปรี้ยวโยเกิร์ตไหมครับ
ไม่ค่ะ หลุดบ่ได้บ่
อ๋อ นะฮะ นมเปรี้ยวโยเกิร์ตไหมครับ แต่ก็ยากอยู่นะ ไป ยาวๆ ไปนะฮะ นมเปรี้ยวโยเกิร์ตไหมครับ นมเปรี้ยวโยเกิร์ตไหมครับ เดี๋ยวไปสุดซอยก่อน นมเปรี้ยวโยเกิร์ตไหมครับ เสื้อผ้าผ้าไหมเนาะนะ FC ดูดิ เจ้าของสวยๆ นี่เป็นแหล่งรวมนะครับ เสื้อผ้าเนาะของจังหวัดอุดรธานีแล้วกัน นมเปรี้ยวโยเกิร์ตไหมครับผม นมเปรี้ยวโยเกิร์ตไหมครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะงานแบบนี้ ขออนุญาตครับ นมเปรี้ยวโยเกิร์ตไหมครับ นะฮะ <laughs> ไปต่อนะครับ นมเปรี้ยวโยเกิร์ตไหมครับ ว้าว อันนี้เป็นผ้าร้านเนาะ ตานีเนาะ ผ้าครามนะ ไปแล้วครับ ร้านขายผ้าล้วนๆ ก็คือจุดขายผ้านะครับ ตลาดบ้านนาคาเนาะนะครับ FC ก็ยาวๆ ไปนะครับผม ไม่ได้เลยนะฮะ FC เราก็จะมาเดินซอยนะครับ ซอยนี้แล้วกัน ตามหมู่บ้าน มาลุ้นกันนะครับว่าผมจะขายได้ไหม ไป อันนี้ทางไป เป็นสิ่งที่ท้าทายนะ ไปวัดทางนี้ นี่นะฮะ ก็จะเป็นทางเข้านะฮะ ของต้นโพนะ FC โอ้ ไม่ใช่ต้นโพนั่นแหละฮะ ต้นใหญ่มากนะครับ ทางเข้าศาลเนาะ นมเปรี้ยวปะครับ นมเปรี้ยว นี่นะฮะ ทางเข้าไปตลาดผ้านะครับ บ้านนาคาเนาะ FC ต้นใหญ่มาก ว้าว นี่นะ ทางเข้า ไปดูซินะฮะ ลูกค้าเยอะอยู่ ว่าผมจะขายได้กี่ถุงนะครับ ชุดละ 100 นะฮะ ก็เป็นตลาดผ้าเนาะ FC ว้าวว้าว แต่ใต้ตึก อันนี้ร้านจินตนาผ้าไหมนะครับผม เข้ามาแล้ว อ้าว ร้อนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นะ ข้างๆ ก็จะเร่ขายแบบนี้เลยนะ FC เอาตามคนที่เยอะๆ นะครับผม ก็จะเข้าไปขายนะครับผม อีกร้านหนึ่งนะฮะ FC ที่ผมจะได้มาส่งนะครับ โอ้ และยางรถเยอะมาก โอเคนะครับ เป็นร้านที่ 20 กว่านะครับผม
เจ็บคอ
ไปนะครับผม
โอ้ ตาย ทำมันเอียงเกาะ เออ มันคืออยู่เพราะ
ร้านหนึ่งนะครับ FC ก็จะเป็นร้านที่ 27 28 นะครับผม
นี่จ้ะ
นี่นะครับ
จ้า
ถ่ายไว้นะครับ เพื่อที่จะได้มาร้านถูกนะครับผม <laughs> นี่นะฮะ นะฮะ จะได้มาถูก